มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ลำดับต่อไปนี้นะครับเป็นลำดับลู่เข้าหรือลำดับลู่ออกนะครับลำดับที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือ an เท่ากับหนึ่งลบ n กำลังสองส่วนด้วยสองบวก สามเอ็น กำลังสองนะครับถ้าเราต้องการดูว่ามันเป็นลำดับลู่เข้าหรือเป็นลำดับลู่ออกนะครับ เราก็ไปหาลิมิตของลำดับนะครับ ลิมิตของลำดับ an เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ หรือ n มีเข้ามีค่าเข้าใกล้ infinity นะครับอ่าอันนี้ก็จะได้ลิมิตนะครับ เปลี่ยนจาก an เป็นหนึ่งลบ n กำลังสองส่วนด้วยสองบวก สามเอ็น กำลังสองเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็ดูพิจารณานะครับ ดูดีกรีสูงสุดนะครับอของเศษก็คือสองดีกรีสูงสุดนะครับ ของตัวส่วนก็คือสองนะครับ อันนี้แสดงว่าเศษและส่วนดีกรีสูงสุดก็คือสองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะดึงตัวประกอบร่วมนะครับ ก็คือดึง n กำลังสองออกมานะครับอ่าทีนี้ก็จะได้ลิมิตอ่าดึง n กำลังสองออกมานะครับ n กำลังสองอ่าหนึ่งเราดึง n กำลังสองออกมา จะได้ หนึ่ง ส่วน n กำลังสองการดึง n กำลังสองออกมานะครับ ก็หมายความว่านะครับใช้เทคนิคก็คือเอา n กำลังสองไปหารนะครับ ถ้าดึง n กำลังสองออกมา ก็จะได้ หนึ่ง ส่วน n กำลังสองนะครับ แล้วก็ลบ <coughs> พจน์นี้นะครับเราดึง n กำลังสองออกมาก็จะเหลือหนึ่งนะครับ ส่วนด้วยนะครับอ่าสองเราดึง n กำลังสองออกมานะครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้เทคนิคที่คุณครูบอกเมื่อกี้ การดึง n กำลังสองหมายความว่าเอา n กำลังสองมาหารนะครับ เพราะอ่า n กำลังสองส่วน n กำลังสองตัวนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สองเราดึง n กำลังสองตัวนี้ออกปะออกมาข้างหน้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่นะครับสองส่วนด้วย n กำลังสองนะครับ บวกกับพจน์นี้นะครับพจน์นี้เราดึง n กำลังสองออกมานะครับ ก็จะเหลือแค่สามนะครับ เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเรามาดูนะครับเศษกับส่วนนะครับ เมื่อกี้นะครับที่เราดึงออกมาคือ n กำลังสองเท่ากัน เราก็สามารถตัดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือลิมิตของนะครับหนึ่งส่วน n กำลังสองลบหนึ่งนะครับ ส่วนด้วย สอง ส่วน n กำลังสองบวกสามนะครับ เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็ไปหาลิมิตของทั้งทั้ง สี่ พจน์นี้นะครับโดยการ take ลิมิตเข้าไป ก็จะได้ลิมิตของ หนึ่ง ส่วน n กำลังสองเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ลบกับลิมิตของ หนึ่ง เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนด้วยนะครับ อันนี้เราก็เอาลิมิต นะครับแจกแจงเข้าไปก็จะได้ลิมิตของสองส่วน n กำลังสองเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆบวกกับลิมิตของสามเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้เราก็มาพิจารณาลิมิตนะครับลิมิตก้อนนี้นะครับลิมิตของหนึ่งส่วน n กำลังสองเมื่อ n เข้าใกล้ infinity อันนี้จะมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเนื่องจากว่าที่คุณครูบอกไปก็คือเศษคงที่นะครับตัวส่วนเมื่อแทน n แล้วจะมีค่ามากขึ้นเรื่อยลิมิตก้อนนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์ลบ ลิมิตของหนึ่งเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับอันนี้นะครับหนึ่งเป็นค่าคงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นลิมิตค่าคงตัวจะมีค่าเท่ากับค่าคงตัวนั้นนะครับส่วนด้วยนะครับลิมิตของสองส่วน n กำลังสองเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับอันนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเศษคงที่ตัวส่วนแทนเศษแล้วมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแทน n แล้วมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆมีค่าเท่ากับศูนย์แล้วก็บวกกับลิมิตของสามเมื่อ n เข้าใกล้ infinity สามเป็นค่าคงตัวดังนั้นลิมิตค่าคงตัวมีค่าเท่ากับค่าคงตัวครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับเราก็มาหาผลลัพธ์กันนะครับศูนย์ลบหนึ่งนะครับศูนย์ลบหนึ่ง อ่าศูนย์ลบหนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วยศูนย์บวกสามมีค่าเท่ากับสามดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่านะครับลิมิตนะครับของลำดับอ่าลำดับ เอ เอ็น นี้นักเรียนสามารถหาค่าลิมิตนั้นได้ก็แสดงว่าลำดับนี้นะครับเป็นลำดับลู่เข้านะครับ ดังนั้น ลำดับที่กำหนดให้ เป็นลำดับ ลู่เข้า สรุปต่อนิดนึงถ้าเป็นลำดับลู่เข้าเราหาค่าลิมิตของ เอ เอ็น เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสามนะครับ